ท่ามกลางภัยพิบัติทางธรรมชาติที่โหมกระหน่ำทวีปเอเชียรวมถึงพื้นที่หลายส่วนของไทยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ในเวลาเดียวกันยังคงมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เชื่อว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องโกหก สามารถสะท้อนผ่านงานของศูนย์วิจัย Pew Research Center ซึ่งสำรวจความคิดของประชาชนต่อภัยคุกคามระดับโลกใน 25 ประเทศ เผยแพร่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาชี้ชัดว่าประเทศที่พัฒนาแล้วที่มีรากฐานนโยบายสิ่งแวดล้อมเข้มแข็งหรือเผชิญภัยพิบัติทางธรรมชาติบ่อยครั้งมักมีระดับความตระหนักและการสนับสนุนมาตรการรับมือโลกร้อนในเกณฑ์สูงอย่างสม่ำเสมอฝรั่งเศสและกรีซคือกลุ่มประเทศที่มีตัวเลขความตระหนักของประชากรสูงเป็นพิเศษขณะที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็มีระดับความตื่นตัวพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อมองภาพรวมทั้งโลกระดับค่ามัธยฐานชี้ว่าประชากรประมาณ 67% เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อมนุษยชาติประเทศที่ประชาชนแสดงความกังวลสูงสุดคืออาร์เจนตินาฝรั่งเศสและญี่ปุ่นแต่สิ่งที่น่าตกใจ 3 ประเทศที่มีระดับความกังวลต่อโลกร้อนต่ำที่สุดในโลกคือสหรัฐอิสราเอลและไนจีเรีย หนึ่งในคำอธิบายที่เป็นไปได้คือในบางสังคมความเชื่อหรือความไม่เชื่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถูกผูกโยงเข้ากับอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างแยกไม่ออกกรณีสหรัฐนโยบายด้านสภาพภูมิอากาศถูกแบ่งเป็นประเด็นซ้ายหรือขวาอย่าง
But it is deadly accurate as a description of the situation
ชัดเจน โดยเฉพาะหลังบทบาทของอัลกอร์ รองประธานาธิบดี
that we now confront.
สหรัฐที่มีบทบาทสำคัญในการรับมือภาวะโลกร้อน
We ought to feel a sense of exhilaration that we
การยอมรับว่าโลกร้อนมีอยู่จริงจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของพรรคเดโมแครตหรือฝ่ายเสรีนิยมขณะที่การปฏิเสธหรือการมองข้ามความรุนแรงของปัญหาดังกล่าวกลับถูกผูกเข้ากับพรรครีพับลิกันหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยม กัลลับบริษัทวิจัยและที่ปรึกษาธุรกิจของสหรัฐติดตามแนวโน้มนี้มาอย่างต่อเนื่องพบว่าในปี 1997 กลุ่มสนับสนุนพรรครีพับลิกัน 52% เชื่อว่าภาวะโลกร้อนกำลังเกิดขึ้นจริงแต่ในปี 2025 ตัวเลขดังกล่าวลดลงเหลือเพียง 31% ในทางตรงกันข้ามกลุ่มสนับสนุนพรรคเดโมแครตที่เชื่อว่าโลกร้อนกำลังเกิดขึ้นจริงเพิ่มจาก 76% ในปี 1997 เป็น 91% ในปี 2025และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่าการปฏิเสธการมีอยู่ของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเป็นประโยชน์ต่อชนชั้นนำและกลุ่มอำนาจเก่าอย่างมากรายงานของ Oxfam เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งรวบรวมข้อมูลร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมสต็อกโฮล์มชี้ว่ากลุ่มคนที่ร่ำรวยที่สุดเพียง 10% ของประชากรโลกปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณทั้งหมดที่ประชากรโลกปล่อยออกมา และกลุ่มคนที่รวยที่สุด 0.1% ของประชากรโลกปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในวันเดียวมากกว่าที่กลุ่มคนจน 50% ของทั้งโลกปล่อยตลอดทั้งปี สุดท้ายแล้วการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมจึงไม่ใช่เพียงเรื่องจริงหรือไม่จริงอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเรื่องของผลประโยชน์ วาระทางการเมือง และอำนาจ สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน